เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ มื้อนี้พบ กับบ่าววาทีนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับเสาร์วันที่30พฤษภาคม2563นะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บรรยากาศทาง ตลาด ซื้อขายงัวควายร้อยเอ็ดนะครับผม <laughs> ตลาดชมพู่บุตรนะครับหรือตลาดหนองแกนี่แหละครับพี่น้องแล้วแต่ผู้ เอิ่นราคาเอิ่นซื้อเอิ่นหยังนะครับ มีอยู่2ซื้อแล้วครับพี่น้องนะครับขันว่าตลาดชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกกับตลาดเดียวกันแหละครับพี่น้อง ตลาดมีทุกเสาร์วันเสาร์ด้วยครับพี่น้องผู้ใดมาหาซื้อควายไปเลี้ยงนะครับ สำหรับคลิปนี้กับพาพี่พาน้อง เบิ้งนะครับราคา ควายนะครับมื้อนี้ถือว่า หลายกว่านาทีแล้วอีกนะครับพี่น้องเต็มตลาดครับพี่น้องเบิ้งบรรยากาศนะครับ เอาวันนี้ไปติดตามราคานำกันนะครับผม นะครับท่านที่เขามาชมคลิปแล้วก็ ฝากกดไลค์ให้ก่อนด้วยครับพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเอานะครับมื้อนี้ ทางร้อยเอ็ดนะครับผมฝนตกเบิดขึ้นครับเมื่อคืนพี่น้องเบิ่งเอาครับ จักเละบ่เละก็เบิ่งเอาครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับ มาตลาดก็ช่วงหน้าฝนนะครับอย่าลืมติด อันรองเท้าบูทรองเท้า ลุยน้ำลุยโคลนมาด้วยครับพี่น้องนะครับเห็นว่าครับในห้อยเพิ่นแต่งตัวนี่บูทนะครับมันเละนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมากับแบบบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาคือกันนะครับบ่คิดว่าทางในเมืองสิตกแห้งนะครับอยู่บ้านก็ตกพ่อลิ่นๆนี่นะครับพี่น้อง แต่ร้อยเอ็ดเมื่อคืนน่าจะตกหนักนะครับตลอดสองข้างทางก้อนเขาร้อยเอ็ด น้ำขังเต็มครับพี่น้อง ตลาดมื้อนี้ก็เลยสิเละจักหน่อยนะครับพี่น้อง เอาไปติดตามราคานำกันนะครับ เบิ่งว่า ควายงามเพิ่นนะครับผู้ใดมัก เขายาวๆคาราบาวนะครับแม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวจะถามราคาให้พี่น้องผู้กำลังหาควายไปเลี้ยงนะครับ
มันลุกขึ้นเราเดียวเลยมาตัวเดียวนี่
<laughs> จักบาทแล้วครับป๋า
จังไหน โอ้ย40,000 กว่านึง
40,000 กว่าบาทนะครับ เบิ่ง <laughs> เอาเบิ่งแม่ลูกนะครับ แม่ลูกจักบาทแล้วครับไอ้ เท่าไหรครับ ห้า นะครับ ถามมาไอ้เพิ่นนะครับ ลูกตัวแม่ป่ะครับ อ๋อ ลูกตัวที่ไหนเป็นนะครับนี่
ที่สอง
ลูกสองนะครับ แม่ผสมอีกไม่ได้
ผมแล้วครับ
เท่าไหรครับราคา
55,000
55,000นะครับแม่กับลูกแม่ก็140อยู่ครับส่วนสูง นะครับ140บวกอยู่นะครับ55,000แต่ว่าลูกสาวนี่โตดีนะครับ เบิ่งครับถ่ายลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
8 เดือนครับ
ประมาณ8 เดือนนะครับเอาแต่มีผู้มักนำมีเบอร์โทรบ่ก็ไอ้
081ครับ
081
611
611
4417ครับ
4417นะครับพี่น้องแม่ลูกคู่นี่เด้อครับ นะครับงัวอยู่ห้างอำเภอใดได้ อยู่เมื่อวดีร้อยเอ็ดนะครับลูกตัวดีนะครับพี่น้องผู้ใดหาควายไปเลี้ยง55,000ราคาห้องนะครับหมองขายกับสีต่อร่องก็ได้อีกอยู่นะครับ เบิ่งหน้าแม่กับลูกใช้กันนะครับ เอาครับควายงามทั้ง ตลาดร้อยเอ็ดมื้อนี้นะครับ แม่ไหนเนาะแม่สาวนี่ยังไงครับ เบิ่งนะครับ ผูน้อยนะครับ มื้อนี้ เละเนาะมื้อนี้ บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มามื้อนี้เละคัก เบิ่งแม่ลูกนะครับ เบิ่งแม่ลูกน้ำพ่อเพิ่นอีกคู่หนึ่งนะครับ จะบาทแล้วครับพ่อแม่ลูก
40,000
47,000นะครับ ลูกผูนะครับ47,000เอานะครับ47,000นะครับลูกโตดีนะครับงัวคู่นั่นนะครับ ราคาแม่ลูก47,000นะครับ เดี๋ยวเบิ่ง ผู้ให้แม่เนาะครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้แหละครับผมแม่41,000ผู้ให้แม่ครับเนี่ย ตัวแม่นะครับผสมไป ยังไม่ได้ผสมนะครับ41,000เบิ่งนะครับส่วนสูงอยู่ประมาณ135ถึงวะ ประมาณ135นะครับประมาณ130บวกนะครับ แม่สาวนะครับ41,000นะครับเป็นห้องมีตัวเดียวครับ เอาคันมีผู้มักเบอร์ใดก็ครับเบอร์โทร093 620 8985นะครับ อ๋อ8983นะครับพี่น้องขออภัยครับ เอา มีผู้อยากได้ไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องนะครับแม่สาวนะครับ อายุประมาณ ที่เข่า2 ปีนะครับ41นะครับ เอาเบิ่งไข่นะครับ เอาครับผมขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งงัว เบิ่งควายนะครับ แม่กับลูก <laughs> หลายไหมล่ะครับพ่อแม่ลูก
55ครับ
55,000ลูกผู้เนาะ ครับ55,000แม่ผสมอีกไปเนาะครับผม
แม่ ถ้าเราจะท่อง
เอาครับแม่สิคลอดแล้วเนาะ อ๋อท้องแล้วนะครับ55,000นะครับ นี่นะครับลูกตัวที่ใดเพิ่นล่ะครับอยู่ทางไทย ลูกที่สองนะครับผม55,000เอาผู้ใดอยากได้แม่ลูกนะครับอันนี้ราคาห้องต่อรองกันได้นะครับผมเอากันมีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำเบอร์โทรเบอร์ใดเนาะครับผม
063
063
002
002
5722
5722นะครับเอาแม่ลูกผู้นะครับมีคมเดียวนี่เนาะครับ นี่ครับลูกเป็น เอาลูกตัวผู้นะครับพี่น้องห้องไว้55,000ราคาห้อง นะครับเอามักกับมันต่อรองนะครับลองโทรมาเบิ่งนะครับก็ตามเบอร์โทรที่ขอให้นะครับผม เอาครับขอบคุณหลายๆครับผม
อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เนาะมันใกล้งาม
<laughs> อยู่ทางใดล่ะครับควาย อยู่ว่าปี นะครับ ควาย รุ่นแม่ลูก นะครับมีแม่มีลูกอะ ซื้อไปก็ถือว่าคุ้มนะครับเห็นลูกเห็นผลผลิตแล้วนะครับสิซื้อสิขาย นะครับ เอาไปขายต่อหรือเอาไปเลี้ยงก็คุ้มนะครับแม่ลูก ว่าเห็นเจ้าของเพิ่นนะครับ ไปครับ อ๋อใส่นอกครับของคุณพ่อ ขายเบิดแล้วบ่พ่อ ขายเบิดแล้วบ่ครับ
มาซื้อก็เจ้ามาซื้อ
อ๋อมาซื้อกับเจ้า โอ้ แม่ลูกของผู้ใดนอครับผมนี่จักบาทนอ <laughs>
ผมนี่ 35,000
35,000นะพี่น้องนะครับแม่ลูก35,000นะครับ มีจะโค้มครับอันนี้
สามคมนี่
อ๋อโค้มนั่นเด็ครับ
ผมนั่น52,000
เอาโค้มนี่52,000ครับพี่น้องนะครับลูกผู้ให้แม่ครับนั่นโค้มหา
แม่
ลูกตัวแม่นะครับ52,000นะครับ
ผมนี่70,000
โค้มนี่70,000ป่ะครับโอ้อันนี้ของแท้เลย
แม่นเลี้ยงเฮ้อ
นะครับ เต็มนะครับโค้มนี่อันนี้แม่ลูกลูกแรกป่ะครับ
แม่นลูกแรก
แม่ลูกแรกนะครับลูกผู้ด้วยครับพี่น้องนะครับเท่าไหร่ก็ครับราคา
70,000ต่อได้
70,000นะครับแม่ประมาณ140บวกนะครับผมเอาตัวดีหนังดีเบื้องลูกตัวหูนะครับ ลูกพ่อใดเนาะครับนี่งามแท้ เบิ้งครับลูกผู้
มันลืมแล้วมันเถ่ามาเนี่ยแล้วมันลืมกว่า
<laughs> เอาครับแม่ผสมอีกไป
สมแล้ว
ผสมแล้วเนาะ เอาครับแม่ผสม
แม่ลูก
แม่ลูก
70,000
70,000ราคาห้องนะครับแม่นี่นะครับ70,000ราคาห้อง
ว้า
เบิ้งช่วงอกนะครับ
ลูกเถอะ
<laughs> ใครอยากได้
ผมนั่นลูก
ลูกผู้นะครับ
ผมนั่น52
เบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับหามีผู้มักนำ
086
086
022
022
8583
8583นะครับเอาครับ086 222 8 อ๋อ022
022
8583เอานะครับงัวอยู่อำเภอใดครับพ่อ
โอนทองครับ
อยู่โพนทองนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับควายอยู่โพนทองครับพี่น้องขออภัยนะครับ เอาครับเพื่อนว่าแม่ผสมแล้วเนาะ เบิ่งนะครับนี่ผู้ใดมักก็อยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่อนนะครับลูกปูนะพี่น้องลูกโตดีแยกแต่ลูกเท่าไรครับ
ฮะ
แยกลูกเลยไว้ว่าวะแยก
แยกลูกก็สิโอ้ยมันแยกบ่คันได้หรอกมันเป็นควายงามแหม
<laughs> เอาครับเพื่อนว่า
แยกได้อยู่กับ 35,000
กัน 35,000นี่แยกได้อยู่เนาะลูกนี่ เพื่อนว่านะครับกัน35,000แยกให้ได้นะครับลูก เอานะครับขอบคุณหลายๆครับผม เอาพี่น้องทางคุณก็หลายนะครับ มื้อนี้ หม่องใดบ่เละนะครับไปแหย่กันอยู่หม่องหันแหละครับพี่น้องไปแออัดกันอยู่หันแล้วครับ เอาเบิ่งครับ เอานะครับ มื้อนี้ คนหนีน้ำไปอยู่แต่เทิงโน่นครับ <laughs> เบิ่งครับควายมื้อนี้ ควายผูใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> ตัวจักบาทละพ่อผูใหญ่ ตัวละ53,000นะครับผูใหญ่ ตัวละ53,000ครับพี่น้องเบิ่งควายผูนะครับ ราคานี่ตัวละ53,000นะครับ นี่ถือว่า คึกคักนะครับพี่น้องวันนี้ตลาด เอาเบิ่งผูใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ หลายไหมล่ะพ่อ ห้องหลายไปไหนล่ะครับ
80,000ครับ
ห้อง80,000นะครับ ผูใหญ่นะครับ80,000พอพันนะครับจะอายุจักปีแล้วล่ะพ่อ
อายุ4 ปี
4 ปีนะครับเอาผูพ่อพันอายุ4 ปี
ลูกบักเบิ้ม
ลูกเบิ้มบ่พ่อ
ครับ
เอาครับใส่ ผสมได้ไหมพ่อเป็นงานไป
สายสมแล้วครับ
ว่า อ๋อเบิ้งครับพี่น้องสูง150บวกนะครับ
เอาทุนหำเอาทุนเอาทุนเอาทุนเอา3,000เอา3,000
เอาเบิ้งนะครับ ผูพอพันครับพี่น้องนะครับ
3,000ผมเนาะ
เบิ้งนะครับตันดี เอานะครับ เบอร์ได้ก็พ่อฮะมีผู้อยากได้นำ
ผมเดียว73นึงอ่ะ
73นะครับมองจะขายเพิ่นนะครับ 73,000ผู
อุ้ย
เอา
พอลูก
เห็นแม่ลูกนะครับ เพิ่นกำลัง ต่อรองกันนะครับบ่ได้ถามรายละเอียดนะครับผู้ซื้อเพิ่นก็กำลัง แม่ลูกของผู้ใดเนาะครับผมนี่ แม่ลูกของพ่อครับ บ่เห็นเจ้าของนะครับแม่ลูก ผมจะถามแม่ลูกให้นะครับพี่น้องบ่เห็นเจ้าของนะครับ นะครับเลี้ยวหาเจ้าของ ครับควายบ่เห็นเราขออภัยนะครับ ปกติก็ถ้าเพิ่นบ่ได้อยู่นำก็ เพิ่นเฮ็ดเอกสารซื้อขายกันนะครับส่วนมากนะครับ อย่าไปเบิ่งโคมที่มีเจ้าของล่ะครับพี่น้อง เบิ่ง
เท่าไหร่ลูกมันขายเท่าไหร่
แม่ลูก
ถ้ามาตายบ่ดอย
<laughs> ให้เบิ่ง
ผู้ตัวเมียนี่
แม่ลูกนะครับ เบิ่งแม่ลูกนะครับ แม่ลูกผู้นะครับ ห้องแรมได้แล้วครับพ่อแม่ลูกผู้ อ๋อนะครับ8เอานะครับกำลังต่อรองกันอยู่นะครับ การซื้อขายซุมื้อนี้ เบิ่ง แม่สาวหน่อยงามๆครับพี่น้อง ไปถามแม่สาวหน่อยงามๆให้เบิ่งนะครับ ราคานะครับ เท่าไหร่แล้วครับพ่อแม่สาว <laughs> มึงนะครับ เอานะครับ เอา ว่าจะถามให้เพิ่นก็กำลังต่อราคากันอยู่นะครับ โอ้มื้อนี้ คนซื้อก็หลายคนขายก็ คึกคักเนาะมื้อนี้ครับขนาดฝนตกๆเละๆ นะครับ เบิ่งนะครับ มื้อนี้ดีใจนำพี่น้องเฮากำลังสิซื้อขายกันเจ้าบาทละพ่อแม่ลูก 45,000 นะครับ เอาครับลูก ผู้นะครับแม่ลูกผู้ 45,000 นะครับเกรดนี้ เอาหาควายไปเลี้ยงกัน มาเลือกเอาเด้อครับพี่น้องนะเขามาในตลาดมาเลือกเอาดิเห็นตัวจริงสิดีกว่านะครับ ซื้อขายนะครับ บ่เห็นตัวงัวมันบ่เห็นตัวควายมันก็ นะครับเบิ่งในคลิปบางเทื่อมันก็บ่ได้ชัดเจนคักนะครับ เอาเพิ่นซื้อละจะบาทแล้วครับพ่อแม่สาว จะบาทกับพ่อ33นะครับ แม่สาว 33,000ครับพี่น้อง อายุประมาณ ปีกว่าๆครับ 33,000 33,000นะครับ มีเบอร์โทรบอกกับคุณพ่อ บ่ได้พกโทรศัพท์นะครับ <laughs> โอ้ แม่น้อย เบิ่งแม่สาวหน่อยนะจะบาได้แม่สาวนี่ เบิ่ง โอ้ย นี่ ระวังนะครับพี่น้องมาตลาดนี่เหยียบหลังตีนนะ <laughs> เอาเบิ่งแม่สาวนะครับจะบาทแล้วครับแม่สาว ห้องร้านไหนล่ะครับ
ห้อง28ครับ
28,000
ครับผม
จักปีแล้วครับอายุ
น่าจะประมาณ2 ปีแล้วครับ
2 ปีครับ 28,000นะครับเอามาตัวเดียวนี่เนาะ
ครับ
เอาครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผู้อยู่ไหนนะ
093ครับ
093
9723
9723
988
988นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม เบิ่งแม่สาวนะเพิ่นนะครับผู้ใดหาแม่สาวไปเลี้ยง <laughs> เบิดแล้ววะครับว่ามาซื้อวะ นะครับ แม่สาวนะครับนี่ เอา ผู้เอางัวมาขายทักทายเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นว่า ขายเบิดแล้วนะครับ <laughs> เอาหมานทักมื้อนี้นะครับ โอ้นะครับ เห็นควายงามน้ำพ่อเพิ่นแล้วนะครับ ลูกแม่งามนะครับแม่ลูกนะครับ ทักแล้วพี่น้องมื้อนี้นะครับตลาด เบิ่งนะครับแม่ลูก <laughs> นะครับ จะบาทแล้วพ่อแม่ลูก
แม่ลูกพ่อเปิดไว้55,000
55,000ครับลูกตัวที่ใดพ่อลูกแรกบ่ ลูกแรกนะครับพี่น้อง55,000นะครับ เอาครับลูกทับโตมานี่เนาะ
ครับตัวลูก
ได้จักเดือนแล้วพ่อลูก2 เดือนนะครับ
ตัวแม่ย่างนี้
<laughs> เอานะครับบ่าวเข้มกับมาคุณครับคุณทางคุณ <laughs> ครับมีผู้มักน้ำเบอร์ได้กับพ่อ
093
093
5460
5460
554
554
พ่อเสริมพ่อไส้ที่เก่านะ
เอาครับพ่อลูกไอ้ลูกสาว500,000ไปแล้วบ่อาทิตย์ก่อน
ไปแล้ว
โอ้หมานนะพ่อ เอาครับ แม่ลูกนะครับเอาของพ่อเพิ่นนะครับ เอาครับทางงัวควายทางโพชัยนะครับเพิ่นเอามามื้อนี้ ถือว่า เอาครับสวัสดีครับผม ถือว่าคึกคักนะครับมื้อนี้ บรรยากาศ เอาเบิ่งแม่สาว นะครับ แม่สาวหรือแม่แยกลูกนะครับ โอ้ประมาณแท้ ขายแล้วบ่ครับแม่นี่ ขายแล้วบ่ครับ อ๋อซื้อแล้วนะครับจักบาทแล้วแม่คู่นี่40,000กว่านะครับ เอาครับลูกตัวเมียครับพี่น้องนะครับซื้อกันแล้วนะครับวันนี้40,000กว่าบาท นะครับ ลูกตัวดีนะ จักบาทแล้วพ่อจับเข้าอยู่
30,000
30,000นะครับผสมไปป่ะ
บ่
บ้านไหนผสมนะ
ผสม
แม่สาว30,000
แม่สาว
นะครับมีเบอร์โทรบอกกับพ่อผู้อยากได้ ไปเลี้ยงน้ำ
มา
เอาครับ
ไม่ยินเสียง 4,500 4,800
เอาครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
081
081
369
369
1781
1781นะครับผู้ได้มัก ควายแม่สาวว่าในผสมนะครับ เอาครับตาแต้มเกียมจำข้ออ่องนะครับส่วนสูงก็อยู่ร้อย เกือบ140อยู่นะครับพี่น้องนะครับประมาณ135บวกนะครับ135 เบิ่ง ถ่ายนะครับ ถือว่า คนซื้อหลายนะงัว ควายนี่ก็ถือว่าหลายนะครับ ควายผูบ่ค่อยหลายปานใดนะครับส่วนมากจะเป็นตัวแม่นะครับควายผูเพิ่นอาจจะซื้อขายกัน แล้วแต่ช่วงนะครับ กลางคืนนะครับเพราะว่าตลาดร้อยเอ็ดเพิ่น นะครับ งัวเนื้อควายเนื้อซื้อขายมาตั้งแต่แลงวันศุกร์เด้อครับพี่น้องผู้ใดมานะครับ4 โมงแลงนะครับ เป็นแล้วก็ซื้อขายกันมาตลอดนะครับ ก็มาอีกเทื่อนึงก็ก่อนสิแจ้งนะครับ ตลาดนะครับงัวควายเขาจะ เศร้าๆนะครับ
มาเทหรอก
<laughs>
หายบาท แต่ว่าหาที่มาเนี่ยก็จะขายได้กี่วัน
โอ้นะครับ เบิ่งแม่ลูกของพ่อเพิ่นนะครับ แม่ลูกว่าพ่อนี่
แม่เดียวแม่เดียว
แม่เดียวนะครับมาใหญ่ใส่แม่นี่
สี่กว่า
40,000 กว่าบาทนะครับแม่เดียว น้อยๆลูกตัวใดเนาะ อ๋อลูกตัวนี้บ่แม่คือผู้ครับลูก ตัวแม่นะครับ อันนี้แม่เพิ่นครับพี่น้องคู่นี้หลายไปได้ครับผม
59ครับ
59,000นะครับลูกที่สองบ่
ลูกสอง
ลูกตัวที่สองในท้องนะครับสองที่ท้อง ผสมแล้วบ่แม่
สมแล้วครับ
เอาครับหลายไปได้ก็ครับผมราคา
59,000ครับ
59,000นะครับเบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับหามีผู้มักนำ
065
065
272
272
9883
9883นะครับเอาหามีผู้อยากได้แม่กับลูกนะครับแม่ก็ เกือบ145อยู่นะครับเอา140บวกอยู่นะครับแม่ นะครับ วันนี้มีตัวผู้คือแม่กับพ่อจับเข้า
ตัวผู้ตัวนี้
<laughs> ตัวผู้ ตัวนี้ตัวแม่บ่
แม่น
โอ้ใหญ่งามดึงออกมาโชว์นะพ่อหลายไปได้แล้วครับพ่อนี่
42,000
42,000ครับพี่น้อง ตัวดีครับตัวนี้นะครับล่ำเง่านะครับแข้ง ขานะครับ เอานะครับ ตาแต้มนิดนึงนะครับแต่ข้ออ่อง 2-3 อ่องอยู่นะครับ ใช่อายุจักปีแล้วครับพ่อนี่อายุเพิ่น
2 ปีละ
ประมาณ
ปี2 ปีนะ2 ปี
อ๋อครับผมเอาเบิ้งช่วงขาหนาจังหน่อยนะครับ ส่วนสูงก็อยู่100เกือบ140บวกอยู่นะครับแต่ว่า นะครับเปิดไว้40,000เท่าไหร่ก็พ่อ
42,000
42,000นะครับแล้วขอเบิ้งถ่ายหน่อยเด้อครับพ่อ เอานะครับให้เบิ้ง ถ่ายจังหน่อยนะครับเอา <laughs> โอ้42,000นะครับ อันนี้ถ่ายเพิ่นนะครับ แม่สาวนะครับใครกำลังหาอนาคต แม่พันธุ์นะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดกับคุณพ่อ 083 661 อันไหนก็พ่อ1704อ๋อ0704ครับพี่น้องนะครับไว้อยากได้ ควายแม่สาวนะครับอนาคตตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับล่ำ เง่านะครับ เห็นปลาคอข้อปลาเข็งนี่สั่นๆเลยครับพี่น้อง ข้อขึ้นตันบัน ควายผูแล้วครับพี่น้อง นะครับตัวนี้นะครับเอาขอบคุณหลายๆอยู่อำเภอไหนก็พ่อ อยู่เชียงขวัญนะครับผมเอาเชียงขวัญร้อยเอ็ด นะครับอำเภอเชียงขวัญนะครับไปเบิ่งตัวจริงนี่น้องพ่อคนไหนขอบคุณหลายครับพ่อ โอ้เละจังหน่อยนะครับพี่น้อง จะมาแล้วพ่อแม่สาวหน่อย
30,000ครับ
30,000ครับพี่น้อง30,000นะครับแม่สาวหน่อยนะครับราคา เอาผู้ใดงบบ่หลาย แม่สาวหน่อยงามๆ20,000 30,000นะครับ เอาควายไปเลี้ยงนะครับฝนตกฝนลงแล้วนะครับหญ้าก็หลายอยู่นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อหามีผู้มักนำ
084
084
8351
8351
949
949นะครับ <laughs> ไม่ โอ้พอพัน เอาแม่พันวะตัวแม่บ่พ่อนี่ โอ้ตัวแม่นะครับ
เถ่าแล้วเดี๋ยวคนน้อยตัวเดียวหัวมันงอก
3,500ไปไหมครับเนี่ย
เอาครับในน้อยมาเถ่าเร็วแต่หัวงอกละ
3,500
เอาครับพี่น้อง
ผมมีมือนี่ครับ
กล้วยหน่อยนะครับ
เอาไว้กินนมเหรอครับใส่นมเลย
อันนี้ผู้มักนะครับ ซื้อไปก็เพิ่นว่าซื้อนมให้มันกินเอานะครับเอา <laughs> เอานะครับ
ให้เจ้าไปเว่าละให้เจ้าไปต่อให้เจ้าไปเว่า
เอาลูกไปแล้วบ่นั่น
แม่นครับผม
เหลือแต่บาทแล้วครับแม่บัดนี้
เหลือแม่อยู่30,000ครับ
30,000นะครับเหลือแม่อยู่30,000นะครับ เอาครับแยกลูกไปเหลือแม่อยู่30,000นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
061
061
106
106
7788
7788นะครับผมเอาผู้ใดอยากได้ก็ ลองโทรมาเบิ่งนะครับเป็นแยกลูกไป นะครับผมเหลือแต่แม่นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม เอาครับ ควายดีควายงามนะครับทางตลาด หนองแกตลาดชมพู่วุฒิแหละครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ ใคร อยากได้ควายงามนะครับถามมาหลายนะครับ ขายเบิดแล้วบ่ครับ โอ้หมานเนาะมื้อนี้ เอาครับ ผม เห็นควายงามแล้วครับพี่น้องย่างใส่จักหน่อยนะครับ <laughs> โอ้แม่ลูกผูครับพี่น้อง เอาลูกตัวดีเลยครับคู่นี้หลายได้ไป อ๋อกำลังต่อรอง เอาแม่ลูกผู
70กว่าหมดละ
เอา70,000 กว่าบาทนะครับเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เอา นะครับ นี่เพิ่นกำลัง สิต่อรองกันนะครับราคา นะครับ เอา หลักตลับเมตรเลย <laughs> เท่าไหรครับ เอาครับ130 137ครับ เอาครับแม่137นะครับ แม่ลูก70,000 กว่าบาทนะครับลูกผู้นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ เบิ่งงามๆบรรยากาศทางตลาดร้อยเอ็ดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องผู้ นะครับมักนะครับควายงามๆนะครับผู้บ่ได้ซื้อนะครับก็เบิ่งงามๆนะครับผู้อยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ก็ติดตามคลิปในช่องเฮาเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องนะครับ ก็ถูกใจก็จัง ลองโทรมาเบิ่งนะครับก็ถามเบอร์โทรให้ นะครับหามีผู้มักนะครับอยากได้ไปเลี้ยง นะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวถ่ายคลิปภาพไปเบิ่ง นะครับ งามๆนะครับ ทาง
อย่าไปเอาเหย้าไปเลยต่อกัน
ถ่ายรถนะครับเพิ่นซื้อขายกันแล้วเพิ่นเอาไว้ถ่ายรถงามๆนะครับ
ตัวเมียว่าซื้อที่นี่
นะครับ เอา เดี๋ยวช่วงถ่ายคลิปนะครับ ควาย หลายนะครับมื้อนี้ แม่ลูกก็หลายนะครับ เบิ่งนะครับซื้อขายแล้วเอาไว้ ถ่ายรถงามๆครับพี่น้องมีแต่ตัว ใหญ่ๆนะครับควายเพิ่นนะครับ ลูกกินนมอยู่ก็มีนะครับ ขายเบิดแล้วบ่ครับมื้อนี้
ยัง
<laughs>
ราคาขึ้นหลายซื้อบ่ได้ดอก
ตัวจักบาทแล้วครับนี่ผูกอยู่ไทยนี่
ตัวละ45จ้า
45,000ครับโอ้
ผมแต่ผูกอ้อมมาผม
ตัวละ45,000ครับ8ตัวครับพี่น้องนะครับตัวละ45,000อะไรมาเลยนะครับอันนี้บ่ทันได้ตีทองตัวเนาะ
บ่แน่ใจแต่ว่าตัวนั้นมันบ่ท้องดอกตัวอ้วน
อ๋อตัวมันอ้วนมาทองมื้อนี้เด้
มื้อนี้บ่แน่ใจที่นี่คุ้มเครือ
คุ้มเครือ <laughs> เอาครับ
เครือคุ้มอยู่นี่
ตัวละ40,000กว่าบาทเนาะ
แม่แต่ว่าตัวนั้นมันมันแท้
อ๋อตัวนั้นมันแท้นะครับมื้อนี้ถือว่ายังเป็นรุ่นสาวๆอยู่เนาะ
แม่นเด้อ
เอานะครับหามีผู้มักนำเบอร์ใดก็ครับเบอร์โทร
061
061
992
992
337
1337นะครับพี่น้องนะครับ เอาครับ24นะครับ5โอ้8ตัวครับพี่น้องมีแต่ใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง อันนี้ของแท้ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ควาย ตัวใหญ่ๆไปเลี้ยงนะครับก็ลองติดต่อมาตามเบอร์นี้เบิ้งนะครับก็ที่ขอให้นะครับ เอาครับรุ่นนี้ แม่ใหญ่ๆหนาๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปซ้ำนี้ก่อนครับผม นะครับฝากติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับ เอาที่พาพี่น้องไปตลาดใดนะครับ ก็ราคาช่วงนี้ก็ควาย ช่วงนี้ก็ถือว่าพอฟังอยู่ครับแต่ว่างัวนี่รู้สึกว่าราคาสิแพงอยู่ด้วยครับพี่น้องนะครับช่วงนี้นะครับถือว่าราคาก็ขึ้นแน่อยู่นะครับ ก็เกิดจากความต้องการของพี่น้องบ้านเฮานะครับหางัวไปเลี้ยงหาควายไปเลี้ยงนะครับแต่ว่าช่วงควายเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าราคาพอฟังอยู่ครับผมถามมาหลายตัวนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ จากลาไปสำนีนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องเฮาช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานแล้วก็เพจ ทาง Facebook นะครับลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับฝากติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สำหรับก่อนครับผมสวัสดีครับ